สวัสดีครับพี่น้องชุมชนกระงานพุทธไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับผมเองฮะ เอฟ ซี ตอนนี้นะฮะทุกท่านทักมาก็ส่วนใหญ่จะจะมีทุกภาคนะครับทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ ก็สร้างงานไปด้วยกันเป็นแรงบันดาลใจก็ดีใจนะฮะ เอฟ ซี บอก เอ่อตั้งแต่ดูช่องผมมาก็มีแรงบันดาลใจในการสร้างงาน เอ่ออย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับผมใหม่ๆเลยไปเห็นงานบอนไซแล้วมันสวยมากเลยเกิดความท้อ <laughs> กลับไปแล้วกลับมาท้อไม่อยากสร้างไม้เพราะว่าไม้เราขี้เหร่ นะฮะไม้เราขี้เหร่นะครับแต่ทีนี้เมื่อวันหนึ่งเรามาอยู่ ไปเจอกลุ่มคนที่เขาเริ่มต้นสร้างนะฮะตั้งแต่จัดรากปิดราก ตั้งแต่ตอนกิ่งนะฮะเล็กๆจัดรากไปแล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็อยู่ในกลุ่มคนของกลุ่มนี้ นะฮะไม้ที่จะสวยๆนะเป็นไม้ที่ ราคาแพงมากครับบอกเลยว่าราคาเป็นแสนเป็นล้าน อันนั้นเหมาะสำหรับผู้มีเงินนะ คนมีเงินเยอะๆมีตังค์อ่ะท่านก็ไม่รู้จะเอาเงินไปไหน ท่านเป็นคนที่ชอบต้นไม้เหมือนเรานี่แหละนะพอมีเงินก็เลยสามารถซื้อได้เพราะนั้นช่องของผมเองนะสร้างแรงบันดาลใจ นะให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นักสร้างสรรค์ที่มีเงินน้อยนะครับบอกเลย ผมเองก็ค่อยๆสะสมนะครับ ผมบอกวิชา หาเงินแล้วนะเราก็หาเงินสะสมเงินไปด้วย ขณะเดียวกันเราก็ ซื้อต่อไม้นะ ต่อคนอื่นบ้างโครงสร้างคนอื่นบ้างมาสร้างนะครับ อย่างอย่างเนี้ยผมมาขำไปแค่เนี่ย ผมก็ใช้วิธีการตอน ถ้าติดตาเสียบยอดมีเอาหมดทุกอย่างเลยจัดรากด้วย นะครับก็ประมาณนี้นะวิชาหาเงินนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูอีกไม้ชนิดหนึ่ง นี่ ไม้ชนิดนี้โมกหนูลาครับ ไม้อมตะนิรันดร์กาล อันนี้คือขึ้นตามรากตัดออกนะครับไม้ต้นนี้ผมได้ต่อจากคุณมด ถ้าท่านยังจำได้นะผมเคยรีวิวแล้วนะ นะครับผมเคยรีวิวไปแล้ว ทีนี้ปัญหาก็คือ ผมไปปลูกลงใน ในดงในป่าที่ผมสร้างบอนไซนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดู อันนี้เป็นป่า เป็นโมกหนูลา ผมไปลงดูนะครับผมไปลงใน ใน ชิดๆกันไปเลยนะมันก็เลยทำให้บางแดด ถ้าไม้ที่สู้ไม่ได้นะมันจะ มันจะไม่เจริญเติบโตผมให้ดูนะฮะมีไม้ในสวน สวนที่ผมลงพื้นที่แคบๆหน้าบ้านแต่ว่าผมก็อยากสร้าง อันนี้ได้แรงบันดาลใจจากลุงนิดบอนไซนะครับท่าน ท่านปลูกลงดินแบบนี้แหละอันนี้ผมยังมีวงล้อยางนะ เนี่ยวงล้อยาง ของลุงนิดไม่มีนะท่านไม่ใส่เลยเพราะมันคงเปลืองพื้นที่ท่านก็ลงลงเป็นแถวแบบนี้แหละ นะครับแล้วก็เลี้ยงขนาดไปป่าหญ้าเงี้ยถอนออกบ้างอะไรประมาณนี้ นะฮะพอมันโตอันนี้โตผมสังเกตนะฮะเห็นไหมครับ นะท่านมองไปนะครับท่านจะเห็นเลยว่าโอ้โหมันโตได้นะครับอันนี้สองฝน แต่ฝนที่เต็มๆคือฝนนี้เนี่ยฝนที่สาม นะครับนะแบบนี้ก็สามารถสร้างงานได้ นะแต่ทีนี้ปัญหาก็คือ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างอย่างต้นนี้อ่ะมันเป็นตอใช่ไหม ผมก็อยากให้ลงดิน ถ้าไม่ลงดินเนี่ยมันจะไม่ ไม่จบนะฮะครูบาอาจารย์ก็บอกงั้นนะครับ หมายความว่าโครงสร้างมันนะ เนี่ยจริงๆพวกนี้มันจะไม่โตอันนี้ผมก็เก็บไว้ นะกำลังขึ้นโครงสร้างเลยนะ เดี๋ยวผมตัดแต่งไปผมชี้เห็นจุดดีจุดด้อย อย่างชัดเจนเลยนะครับนะ ท่านจะได้ไปปรับใช้ อ่ะโมกหนูลาอันนี้ก็เป็นไม้ทำเงินอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับ นักสร้างสรรค์ที่จัดรากขาย นะหลายท่านจัดรากที่สวยขายเนี่ยผมว่าได้ขายแน่นอน แล้วก็สร้างโครงสร้างครับ นะทำโครงสร้างขึ้นที่สวยแล้วก็ ขายให้กับนักสร้างสรรค์ที่ซื้อ ไม้โครงสร้างไปสร้างต่อ นะก็จะประหยัดเวลาส่งถ่ายทอดกันเป็นทอดๆไป นะครับ อ่าอย่างต้นนี้นะครับผมผมเรียนอย่างนี้กันแล้วกัน ไม้โครงไม้ตอแบบนี้คุณมดเขามีอยู่แล้วนะ นะครับปกติเขาขาย อ่าหลักพันนะสามพันสี่พันหกพันแล้วแต่ แล้วแต่ความสวย นะผมก็ได้มาตอหนึ่ง นะครับท่านก็ให้มานะฮะอันนี้แบ่งปันให้มา มันเป็นทรงอยากจะทรงแบบเลี้ยงทรงแบบประหลาดมั่ง นะครับ นะเลี้ยงทรงแบบประหลาดมั่งผมก็ได้มาเสร็จแล้วก็มาลงดิน หวังว่าจะให้โครงสร้างมันโต ปรากฏว่าแกนอยู่ครับเนี่ยสองปีได้เท่านี้ไม่โต อันนี้กิ่งกระโดงโตอยู่ นะมันเป็นหนึ่งลำสองลำสามลำที่เหลือก็เป็นแขนงขึ้น ผมก็จะสร้างแบบทรงฟรีฟอร์มเลยเอาตามสไตล์ที่เราต้องการ นะเมื่อเลี้ยงได้ขนาดขึ้นไปนะครับก็จะปังเขียงแล้วก็บิด นะ ประมาณนี้นะอันนี้ก็ออกด้านกว้างซ้ายกว้างซ้ายกว้างขวา หลัง นะอันนี้ต้นใหญ่ลำใหญ่ก็จะดึงขึ้นเลยฮะหนึ่งสองสามสี่ลำนะครับสี่ลำ ลำนี้ก็จะต่ำหน่อย ลำนี้ก็ไล่ระดับขึ้นมา ไล่ระดับขึ้นมา อันนี้ก็น่าจะสูงกว่าเพื่อนหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็จะเลี้ยงในลักษณะนี้นะครับผมเลี้ยงในกระมังจะยกขึ้นในกระมังและลงดิน ไม่ไหวนะครับ มันมีไม้อื่นคุมอย่างเงี้ยพอไม่ได้แดดนะครับ มันก็ไม่งามครับต่อให้รดน้ำ ให้ธาตุอาหารสมบูรณ์แค่ไหนก็ตาม นะปัจจัยสี่ในการเจริญเติบโตของพืชก็เหมือนกันทั่วไปครับ ก็คือน้ำอากาศแสงแดดแร่ธาตุ นะผมก็ใส่อะไรครับขี้วัวเป็นหลักเลย นะผมใส่ขี้วัว นะหลายท่านมาเห็นบอกโอ้โหอาจารย์ ใส่เข้าไปได้ นะไม่ตาย นะครับไม่ตายครับ ถ้าลงดินในกระถางผมก็ลงกัน ใส่เหมือนกัน ไม่ตายอันนี้ผมทำให้ดูเห็นเห็นเลยว่า นะครับบอกจุดดีจุดเสีย ของไม้นะครับเราก็คอยตัดแต่งอย่างนี้นะ กิ่งมันเยอะไปมันก็ไม่โต ตัดแต่งออกนะครับ ประมาณนี้นะทำให้ทุกท่านได้ดูได้เห็นสร้างงานไปด้วยกันด้วยนะครับนะสำหรับ เอฟ ซี คือประสบการณ์ผมผมทำไปมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ผมก็แจ้งท่านท่านก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ไม้ต้นนี้นะครับ ได้โครงสร้างมาเนี่ยผมยกให้ดูเนี่ยระบบรากมันจะดีอย่างหนึ่งคือโมกหนูลาเนี่ย ตายยากครับ ถ้าเป็นไม้มะขามเนี่ย เอ่อไม่แนะนำนะฮะอันนี้ตัดเลยนะ ตัดรอบๆเลย เนี่ยตัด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 รอบเลยห่างแค่ฝ่ามือเดียวตอนที่ยกมานะครับบางยกให้มาแล้วก็เอามาปลูกลงกระมังก่อนแล้วก็ลง ดิน นะครับผลปรากฏว่าเขาไม่โตเพราะว่าโดนคุมไม่ได้แดด นะเพราะว่าปลูกเป็นดงอย่างนั้นนะ ยกเว้นว่ากิ่งตอนจัดรากแล้วก็เราสามารถที่จะ เลี้ยงไปนะฮะมันก็จะพุ่งขึ้นอย่างนั้นนะครับนะ ไม้ถ้าต้องการที่จะให้โตลงดินแบบนั้นจะโตเร็วมากเพราะเราจัดรากไว้แล้วนะผมเคยรีวิวให้ชมแล้วนะฮะไม้ที่จัดรากในลักษณะนั้น ทีนี้เมื่อไม่สามารถโตได้วิธีการของผมผมก็ยกขึ้นมาประคองไว้บนกะละมัง นะกะละมังดินที่ใช้ปลูกคืออะไร คือมะพร้าวสับไปกับปู เดี๋ยวผมให้ดูเลยโอ้รากเนี่ยพอมันนิ่งแล้วมันจะสวยอันนี้ อันนี้หน้าไม้นะ เราก็จะเอารากกลุ่มนี้เป็นหน้าไม้หน้าราก นะครับนี่คือเสน่ห์ของ โมกหนูลา นะครับเป็นฟรีฟอร์มละตัวนี้นะฮะก็คงได้มีโอกาสบ้าง นะผมก็ตัดเฉียงไว้พอแค่นี้แล้วนะครับ ก็เอาประมาณนี้ นะระยะต่อไปก็คงจะรักษา เอ่อไว้ในกระมังก่อนนะมีโอกาสก็ไปลง ไปลงดิน นะให้มีพื้นที่ นะครับแดดเต็มที่ นะครับแดดรอบทิศอะไรเงี้ยไม่มีร่มเงาบัง น้ำไม้ก็จะเจริญเติบโตดีได้ขนาดนะครับเราก็ไปเบรกไป บริหารจัดการนะครับอันนี้อาจจะไม่เอานะเนี่ย ใช้กิ่งเดียว ไม่เอานะครับอ๋อผมนึกออกแล้ว ผมต้องการให้ กิ่งนี้ดึงน้ำเลี้ยงกลับมาแผลปิดบ้างอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเก็บไว้ เดี๋ยวให้มันให้มันดึงออกมาก่อนนะครับให้มันดึงก่อน ค่อยตัดทีหลัง อย่างเงี้ยครับให้มันขึ้นมามันจะดึง ดึงแผล นะครับปิดแผลโมกหนูลาไม่ต้องห่วงครับแผลปิดได้ดี นะครับแผลปิดได้ดีครับเป็นไม้ที่คลาสสิกมากๆเลยทั้งระบบการจัดราก นะครับระบบรากระบบโคนระบบผิว ระบบแผลปิดนะกิ่ง เอ่อเป็นไม้ตาคู่ หากิ่งได้ง่ายหาทิศทางกิ่งของได้ง่ายนะครับประมาณนี้นะครับนะ ทีนี้ในกรณีที่เราต้องการใช้วิชา ตอนกิ่งแล้วก็ได้ไหมมันได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเราต้องการเลี้ยงขนาดเราก็อย่าเพิ่งตอน นะ ในมุมผมเนี่ยต้นไหนที่จะตอนผมก็จะปลูกไว้โดยเฉพาะเลยนะครับ เอ่ออีกประการหนึ่งนะครับผมอยากจะให้ แบ่งปันความรู้เพิ่มเติมก็คือ โมกหนูลาเวลาท่านจะซื้อพันธุ์นะ ท่านท่านต้องเลือกนะครับคืออย่างนี้มันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียถ้าใบเล็กขนาดอันนี้คือว่าใบเล็ก ขนาดเล็ก นะใบเล็กเนี่ยข้อมันจะถี่ นะแต่ถ้าใบใหญ่มันจะโตเร็วแต่ข้อจะห่าง แต่เวลาไปสร้างก็ดูถ้าเป็นไม้ที่ ใบใหญ่นะครับเราก็ไปเลี้ยงฟอร์มใหญ่ขึ้นหน่อยนะฮะตา นะกำตากำหนดตากำหนดทิศทางของกิ่งจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าต้องการไม้จิ๋วๆนะครับไม้บอนไซจิ๋วก็เอา พวกใบเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับมาสร้างก็จะโอเค นะครับก็ลองเลือกเอานะครับมันจะมีหลายสายพันธุ์นะผมดูเนี่ย มีอยู่ประมาณสามใบใหญ่ใบกลางใบเล็กนะครับนะแล้วก็มีใบละเอียดอีกนะครับ นะก็ให้ความรู้นะสร้างงานไปด้วยกัน นะ ตอนนี้บอนไซบ้านมดก็ รู้สึกจะตอนหลายท่านก็ตอนกิ่งขายอยู่นะ เอ่อส่วนผมส่วนตัวผมเองผมยังไม่ได้ตอนเลยเนี่ย นะครับถ้ามี มีบางท่านแวะมาก็ผมก็ มีบ้างอะไรเงี้ยก็ ติดไม้ติดมือไป เอาอย่างนั้นกันแล้วกันนะครับ สำหรับน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถ้าท่านต้องการ สร้างไม้กว่าจะจบต้นนี้กว่าจะจบก็มาประมาณสักสองสามปี นะครับเพราะนั้นเรามีค่าใช้จ่ายเราก็ต้องใช้วิธีการตอนกิ่งนะจำหน่ายบ้างอะไรเงี้ยนะครับนะ เอาล่ะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันสวัสดีครับทุกท่านครับ